อัปเดตแฟชั่นเสื้อขาวสวยๆนะคะ และมีจัดโปรให้ท้ายคลิปด้วยนะคะ เอาละค่ะพี่ๆค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นอก 30 บวกทั้งหมดเลย ราคาตัวละ 69 บาท แล้วก็ใส่สวยเห็นไหมเนี่ย ตัวที่ใส่อยู่เนี่ยก็ 69 บาทเท่านั้นนะคะ 69 บาททุกตัว 3 ตัวส่งฟรี ชอบตัวไหนแคปภาพแล้วทักแชทได้เลย และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลย ตัวที่ 1 อลังการมาก ฟูฟ่อง โอ้โห 69 บาท ด้านหน้า ด้านหลังเป็นซิปหลัง อันนี้คือใส่ออกงานใส่งานบุญงานบวชพี่ๆ สวยสดใหม่มากเลย อก 38 ค่ะ ตัวนี้อก 38 สวยและหรูหรามาก ชอบตัวนี้แคปภาพมาได้เลย พี่ๆค่ะมีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นค่ะ เอาไว้ตรงนี้กันก็ได้ค่ะ ต่อไปอก 38 เรียบหรูผู้ดีคุณนายไฮโซมาก ดีทง detail ตั้งแต่คอไล่ลงมาข้างล่าง เสื้อขาวเป็นเสื้อที่ใส่แล้วสวยใส่แล้วดูดีใส่กับกางเกงอะไรก็สวยดาราเซรงเซเลบใส่กันเยอะมากค่ะ ตัวนี้อก 38 อก 38 detail สวยมากเลยนะคะทุกคนค่ะ แคปภาพแล้วทักแชทมาเลยนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 38 อารมณ์แบบแขนตุ๊กตาคอปก เป็นแบบสั้นๆเหมือนของอย่างนี้แหละ แล้วพี่ๆก็เอาไปใส่กับกางเกงเอวสูงอย่างเงี้ยนะสวยแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะค่อนข้างจะแฟชั่นและวัยรุ่น 69 บาทและใหม่มากค่ะ ผ้าคือใหม่ผ้าคือดีมาก ต่อไปน่ารักมากตัวนี้อก 38 ค่ะ ผ้ามันเงาลื่นโอ้คอสวยแขนสวยจังเลย ทุกคนค่ะ 69 บาท 3 ตัวส่งฟรี เป็นงานมือสองนะคะ ที่ซักและทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย อีกหนึ่งงานที่ขายดีมากก็แฟชั่นเสื้อขาวนี่แหละค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 38 นะคะ พี่ๆเรียบหรูคุณหนูคุณนายนะคะ ที่คอที่แขนสวยมาก ถ้าชื่นชอบตัวนี้ดูความสวยความละเอียดได้เลย ว่าคอเขาสวยขนาดไหน ด้านหน้าด้านหลังก็คือสวยสดใหม่ที่สุดเลยค่ะ ต่อไปค่ะน้องเอ๋ให้ดูนะคะ ปาดไหล่อก 38 สวยมากหรูมากเลย ทุกคนค่ะ นึกออกใช่ไหมคะว่าถ้าใส่ออกมาแล้วจะสวยขนาดไหน เน้นใส่อวดใส่โชว์นะคะ ใส่ออกงานปาตรงปาร์ตี้กับเพื่อนนะ ซื้อเก็บไว้ได้เลยผ้าดีมากเลยอะผ้าดีมากงานสวยมาก 69 บาทเท่านั้น จึ้งมากเลยค่ะ ตัวนี้แฟชั่นสุดๆ ต่อไปนะคะเป็นเสื้อ ตัวยาวเสื้อตัวยาวอก 38 อก 38 ตัวนี้สวยมาก เอาจริงๆ คน 36 34 36 38 คือใส่สวย เน้นใส่สวย เน้นใส่สบาย ผ้าสวยใหม่มาก ดูดีมากค่ะทุกคนค่ะ เป็นมินิเดรสได้เลยอะตัวนี้นะคะ ใส่เป็นมินิเดรสได้เลย น่ารักมากค่ะ ข้างหน้าข้างหลัง ผ้าใหม่ไม่อยากให้พลาดเลยพี่ๆค่ะ ต่อไปอก 30 3 32 34 36 38 ใส่ได้ S M L อ่ะ ตัวนี้คือ S M L ใส่ได้เพราะว่าอกเป็นสม็อกนะคะ แขนเป็นตุ๊กตา อารมณ์ที่ใส่ออกมาก็จะคล้ายๆกับตัวที่น้องเอ๋ใส่นี่แหละพี่ๆค่ะ ก็วัยรุ่นไปเลยสิจ๊ะ กระชากวัยไปเลยสิจ๊ะ <laughs> เพื่อที่จะรีวิวเสื้อตัวนี้นะคะ ฟิตหุ่นอยู่ 2 อาทิตย์ <laughs> น่ารักอ่ะ สนับสนุนให้ทุกคนสวยและเซ็กซี่นะคะ ตัวนี้รับรองว่าใส่ออกมาแล้วเป็นตุ๊กตา พี่ๆ เวลามันอยู่ในไม้แขวนนะ มันมองทรงไม่ค่อยออกหรอกนะ แต่พอเวลาใส่ออกมาแล้วมันสวยมากนะคะ ตัวต่อไปอก 34 ค่ะ ว้าว ผ้าคือดีมาก ผ้าสวยมากทุกคน อันนี้น้องเอ๋จับน้องเอ๋รู้เลยว่าเป็นงานราคาแพงมาก พี่ๆดูป้ายดิ เป็นพวงเลยอะ ป้ายเป็นพวงขนาดนี้ พี่ๆลองคิดดูว่างานเขามายังไงก่อน ป้ายเขาจุกๆมากเลยนะ ตัวเนี้ย ตัวนี้อกได้ 34 นะคะ งานสวยเรียบหรูดูดีคุณหนูคุณนายไฮโซมาก แล้วเขามีเชือกผูกด้านหลังเนี่ย ก็จะทำให้เน้นหุ่นเรามากขึ้นนะคะ ตัวนี้เอาไปรับรองว่าสวยคุณหนูน่ารักแน่นอนค่ะ ต่อไปตัวนี้อก 38 นะคะ พี่ๆค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้แขนตุ๊กตาเหมือนน้องเอ๋ใส่เนี่ย เห็นไหมแขนตุ๊กตาใส่น่ารักมาก แล้วด้านหลังเป็นซิปนะคะ อก 36 38 ใส่ตัวนี้สวยเลย พี่ๆดูความสวยของเนื้อผ้าก่อน ผ้าดีผ้าสวยมาก อยากให้ได้อยากให้โดนน่ะ งานมันน่ารักงานมันแฟชั่น แล้วใส่ยังไงก็ไม่เหมือน 69 บาทนะจ๊ะ ต่อไปตัวนี้อก 38 โอ้โห ผ้าแบบผู้ดีผู้ดี ผ้าแบบดูรวยดูรวยพี่ๆขาสวยใหม่มาก สวยสวยใหม่มาก อันนี้คือเราก็จะทำความสะอาดอย่างดีนะคะ แช่ไว้อย่างดี จนงานแบบสวยสดใหม่แล้วก็นำมาอัปเดตให้ ตัวนี้อก 34 ใส่เป็นมินิเดรสได้อย่างนี้สวยน่ารักนะคะ 34 36 ใส่ได้ค่ะพี่ๆ เพราะว่ามันยืดนะ อ่ะ S M L ใส่สวยค่ะตัวนี้นะคะ S M L ใส่สวยแน่นอนค่ะ ของจริงสวยมาก ต่อไปนะคะ อก 34 สายเดี่ยว พี่ๆสายเดี่ยวน่ารักมาก พี่ดูงานสิคะ พี่ๆดูงานเขาก่อน เขาจะมีลูกลงลูกเล่นอะไรให้เยอะแยะมากมาย มีผูกนงผูกหน้า เนี่ยใส่กับกางเกงยีนนะ ตัวสายเขาก็สามารถปรับได้ พี่ๆน่ารักตัวนี้นะ เอาไปไว้ใส่เลยมันน่ารักมากจริงๆค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปตัวนี้อก 36 ค่ะ โอ้โห พี่ๆค่ะ เห็นอย่างเงี้ย แขนตุ๊กตา โอ้โห ใส่ออกมาแล้วน่ารักขนาดไหน เอวเป็นสม็อกอย่างนี้นะคะ นี่สวยไหมน่ารักใส่กับยีนน่ารักมากทุกคน ไปต่อกันที่ตัวต่อไปนะคะ อก 38 ไฮโซเรียบหรูผู้ดีนะคะ แขนเขินคออะไรสวยใส่ไปวัดทำบุญงานสุพงงานสุภาพอะได้เลยนะคะ ตัวนี้ใส่ทับในก็ได้นะคะ ไปต่อกันที่ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 34 คออลังการมาก แขนอลังการมาก น่ารักอ่ะ เนื้อผ้าคือมีความผิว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 พี่ๆดูตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ผ้าสวยมาก น่ารักมาก แล้วคืองานคือใหม่มากจริงๆค่ะทุกคน ต่อไปตัวนี้อก 38 นะคะ อก 38 ตัวนี้ผ้าดีสวย แขนเขินอะไรทุกอย่างเป๊ะเวอร์ ด้านหลังมีความเซ็กซี่จากลูกไม้เบาๆ ทำให้เชิ้ตตัวนี้ดูหรูหราดูมีระดับ แล้วดูสวยมากผิดปกติเลยค่ะ ตัวต่อไปอก 36 นะคะ แขนตุ๊กตาเป็น crop สั้นอ่ะแขนตุ๊กตา crop สั้นเอาไว้ใส่อย่างนี้น่ารักน่ารักนะคะทุกคนค่ะ36 ตัวนี้ค่ะ สวยมากเลยทุกคน ดูคอเขาลูกเล่นเขาต่างๆนะคะ ไปต่อกันที่ตัวต่อไปตัวนี้คุณหนูค่ะ อก 34 เข้ารูปแล้วคอแบบโอ้โหน้องเอ๋รู้เลยว่าถ้าน้องเอ๋ใส่ตัวนี้จะออกมาสวยมากเลย <laughs> อก 34 ใครอก 34 ใส่ตัวนี้ได้นะคะ มาเอาไปเลย ในคลิปนี้ก็จะรวบรวมอกไซส์ 30 บวกให้นะคะ ชอบตัวไหนมาทักมานะจ๊ะ ตัวนี้ 32 ค่ะ ขอคนตัวเล็กแต่ผ้าดีมากเนื้องานดีมาก คนตัวเล็กและต้องการงานเข้ารูปหนูขอแนะนำตัวนี้เลยนะคะ สวยตาแตกเลยค่ะ ไปต่อกันที่ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปอก 38 38 นะคะ คอสวยแขนสวยเน้นใส่สวยเน้นใส่สบายตัวนี้ไม่น่าพลาดเลยนะคะ พี่ๆค่ะ เสื้อขาวแฟชั่นน้องเอกก็จะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะพี่ๆเพราะว่าเป็นงานอีกหนึ่งงานที่ขายดี ต่อไปอก 34 ค่ะ อก 34 สายเดียวนะคะ แบบเข้ารูปอะค่ะ เป็นอย่างนี้เป็นโค้งมันเงาอุ้ยแต่ตัวเนื้อผ้าคือดีมาก ด้านหลังเป็นงานซิปแบบนี้ ด้านล่างมีระบายอย่างนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ อก 38 ค่ะ 38 ตัวนี้สวยและน่ารักมาก มีเชือกผูกโบข้างหน้าด้วย ผ้าดีดีเก๋เวอร์นะคะโอ้ยมันสวยอ่ะพี่ๆสวยจนหนูอยากรู้ เนี่ยดูดิโหป้ายเป้ยยังมีเต็มไปหมดเลยพี่ๆดูสิ สวยน่ารักนะคะ สาวๆเอาตรงไปรีดแล้วผูกใหม่ มันจะสวยกว่านี้ขออนุญาตผูกแบบคร่าวๆให้ดูเด้อต่อไปนะคะ อก 36 เป็นสายเดี่ยวค่ะ ตัวนี้เป็นสายเดี่ยวทรงเก๋สวยมาก แล้วตัวแขนเป็นแบบ เป็นออกแนวแฟชั่น มีการตกแต่งแขนให้มีความแบบขยุ่มไปขยุ่มมานะคะ แฟชั่นเกาหลีเกาใจมากเลยค่ะ พี่ๆ สวยสดใหม่ตัวนี้โอ้โหไม่อยากให้พลาดเลยนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ อก 34 อก 34 เน้นใส่สวยใส่สบาย ตัวนี้สวยมากเลย เรียบหรูและดูดีสดใหม่ตลอดนะคะ ชอบตัวไหนทักมาได้เลย 69 บาทนะคะ 3 ตัวส่งฟรีค่ะ ต่อไปอก 38 ค่ะ ตัวนี้อก 38 นะคะ ว้าว พี่ๆ ราคาแบบนี้คือมีมากกว่า 1 มีมากกว่า 10 ตัวได้ นะคะ มีมากกว่า 10 ตัวได้เลยเพราะเสื้อขาวเนี่ยเป็นเสื้อที่เราสามารถใส่ได้บ่อยตลอดเลย พี่ๆดูความสวย สวยคุ้มค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้อก 38 ค่ะ อ่ะดูคอดูกระดุมเอาว่าสวยขนาดไหน แต่ละตัวเขาก็จะมี detail ที่สวยแตกต่างกันไป ตกแต่งลูกมงลูกไม้นะคะ ใส่แล้วน่ารักเชียวแบบนี้ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปนะคะ อก 36 ค่ะ ผ้าดีผ้าสวยผ้าใหม่มากทุกคนค่ะอ้าวชอบตัวไหนก็ทักมาได้เลยงานคุ้มค่านะคะพี่ๆค่ะ ถ้าเราเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยอะ ถ้าเราเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยอะคุ้มมากเลย แล้วเราไปขายต่อ จะเป็นงานที่ขาดทุนน้อยมาก หรือได้ทำกำไรได้เลยเพราะลูกค้าน้องเอ๋เนี่ยเอาไปขายต่อกันตัวละ100กันเยอะนะคะ ต่อไปนะคะอก 38 ค่ะตัวนี้อก 38 ว้าว มีเชือกผูกข้างๆด้วยน่ารัก แขนตุ๊กตานะคะ ก็จะใส่ประมาณนี้สวยใส่กับกางเกงอะไรก็สวยนะคะ เสื้อแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะ S M L ใส่สวย S M L ใส่สวยเน้นเซ็กซี่นิดนึงนะ ข้างหลังเป็นสม็อกนะคะ อ่ะแบบนี้ค่ะเอ้ยพี่ๆสงสัยจะได้เสร็จน้องเอ๋อีกแล้วตัวนี้เนี่ย ไปต่อกันที่ตัวต่อไปค่ะ อก 36 เนี่ยพี่ๆดูดิ ตัวที่น้องเอ๋ใส่อยู่เนี่ย ก็ตัวละ 69 บาท คือถ้าไม่บอกไม่มีใครรู้ แต่น้องเอ๋ซื้อมาใส่เองใช่ไหม แล้วทีนี้มันก็จะมีไซส์ที่ไม่ใช่ของน้องเอ๋ก็หลายตัวน้องเอ๋ก็นำมาอ่ะแบ่งๆกันไปในราคาเบาๆนะคะ พี่ๆนี่ตุ๊กตาน่ารักนะคะ เสื้อแบบขอบสั้นอย่างเงี้ยใส่กับกางเกงเอวสูงคือสวยค่ะ มันจะเซ็กซี่เบาๆเนาะอย่างเงี้ย ตัวนี้ 36 ค่ะ ต่อไป 38 ตัวนี้ 38 นะคะ พี่ๆชอบตัวไหนก็แคปภาพมาได้เลยนะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็เราทำความสะอาดเราทำให้ใหม่เอี่ยมใหม่กริบเลย ต่อไปอก 38 ค่ะ ตัวนี้อุ้ยคอบัวน่ารักมากเลย คุณนุคุณหนูนะคะ มีเชือกผูกให้มัดเอวก็จะทำให้เราดูน่ารัก แล้วก็ดูเซ็กซี่มากขึ้นสำหรับตัวนี้คือ S M L ใส่สวยเลยค่ะ ถ้ามีเชือกแบบนี้ให้ปรับได้ทุกคนปรับได้หมดนะคะ ต่อไปค่ะ 38 เป็นเสื้อกล้าม เสื้อกล้ามที่สวยและเก๋มาก ดูหูดูคือดูใส่แล้วต้องน่ารักมากๆเลยอ่ะ ข้างหลังเป็นลูกไม้ เสื้อตัวนี้ใส่ออกมาแล้วจะดูน่ารักที่สุดเลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ อก 36 ตัวนี้ค่ะ ดูคอดูแขนลูกไม้ประดับนะคะ แล้วก็มีเชือกผูกด้านหลังทำให้เห็นหุ่นเห็นอะไรน่ารักมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็คือเน้นแบบน่ารักน่ารักเก๋ๆพี่ๆดู ลูกมงลูกไม้ผ้าลูกไม้แพงนะคะ ทุกคนค่ะดูค่ะ ไปต่อกันที่ตัวต่อไปค่ะ อันนี้อก 40 บวกค่ะ ตัวนี้น่ารักมาก ตัวนี้อก 36 ค่ะ อก 36 พี่ๆค่ะ มีความเซ็กซี่ที่ด้านหน้าเบาๆ ตรงเอวมีแบบตกแต่งระบายเบาๆ ของพวกนี้เวลาใส่ออกมาแล้วสวยมากเลยนะคะ ด้านหลังก็มีซิปด้วย เนี่ย คือความสวยมันเกินราคาคุ้มค่าแน่นอนนะคะ 69 บาทเท่านั้น ต่อไป เอาตัวต่อไปมาเลย เดี๋ยวท้ายคลิปน้องเอ๋มีจัดโปรให้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ อก 36 ค่ะ อุ้ย น่ารักมากเลยอะค่ะ ทุกคนค่ะ มีกระเป๋าข้างหน้าอย่างเงี้ย เห็นไหมผ้าทิ้งๆเนาะ ใส่แบบสวยใส่น่ารักเป็นเหมือนอารมณ์คล้ายๆเสื้อกั๊กอะเสื้อแขนกุดอะ ต่อไปค่ะ สายเดี่ยว ตัวนี้อก 38 อก 38 ผ้าดีมากพี่ๆค่ะ เนื้อผ้าแบบ โหหนูอยากให้พี่ๆได้สัมผัสอะดูดิ งานปงงานป้ายมาอย่างเงี้ยพี่ๆรู้ไว้เลยว่าคืองานที่แพงมากๆเลยนะคะ ว้าว ลินิน 55% ไม่น่า คือผ้าลินินแพงมากนะคะ เป็นผ้า ใยธรรมชาตินะคะ จะทำให้ใส่สวยใส่สบาย ตัวนี้สวยนะคะ ของจริงสวยเลย มาตัวต่อไป หมดยังคะ
หมดเลยครับ
อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวน้องเอ๋จัดโปรให้ เอามาเลยค่ะ ทีละ10ตัว เดี๋ยวน้องเอ๋จะจัดโปรให้พี่ๆ มา เชิ้ต10ตัว ตัวละ29บาทนะคะ อันนี้ก็คือ10ตัวส่งฟรีเลย290บาทได้ทั้งหมด10ตัว อันนี้คือเซตที่1พี่ๆ อันนี้คือเซตที่1นะคะ เดี๋ยวพี่ๆดูนะ เชิ้ตอันนี้ราคาโปรตัวที่1ที่พี่ๆจะได้ไป เป็นอก30บวกทั้งหมด อันนี้32อันนี้36อันนี้อก36สวยมากค่ะ10ตัวนะคะ อันนี้เซตที่1นะ10ตัว290บาท ตกตัวละ29บาท อันนี้38 38คือคนอก30บวกใส่ได้ทุกตัวค่ะ อันนี้38นะคะคือเสื้อพวกนี้ไม่ต้องเน้นเข้ารูปมากก็ได้ อก30บวกใส่ได้ทุกตัว ตัวละ29บาท ดูตัวนี้ค่ะ สวยมาก นะคะ เชิ้ตราคาแบบโปรเลยค่ะ ดูตัวนี้ค่ะ ราคาเชิ้ตตัวละ29บาท10ตัว290บาท อันนี้คือเซตที่1ถ้าพี่ๆจะเอาเซตนี้พี่ๆก็ทักมาเลยบอกว่าพี่เอาเสื้อขาวเซต1อันนี้คือเซต1นี่เซต1ได้ทั้งหมด10ตัวจุกๆเลยตัวละ29บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะส่งฟรีด้วยอ่ะไปต่อกันที่เซตต่อไป มีให้2เซตนะคะ มีให้แค่2เซตนะพี่ๆอก30บวกทั้งหมดคือใส่ได้แน่นอน มาดูกัน อันนี้เซตที่2เซตที่2นะใส่ทำงานใส่ทำบุญ ใส่เดินห้างเป็นเสื้อที่สามารถใส่ได้ตลอด เซตที่2ตัวที่2ตัวที่3สวยเรียบหรูดูดีทุกตัว29บาทคุ้มมาก อก30บวกหมดเลย รับรองว่าคนอก30บวกใส่ได้แน่นอนค่ะ นี่ เห็นไหมอู้มีแต่สวยๆค่ะเซต1เซต2รับเซตไหนทักมานะคะ หรือจะรับทั้ง2เซตก็ได้ถ้าเจอคลิปนี้แล้วชอบก็มาเอาได้เลยพี่ๆมีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้น เนี่ย 10 ตัวเซ็ตละ10 ตัว ส่งฟรีค่ะ 290 บาทส่งฟรีผ้าดีๆทั้งนั้นสวยๆใหม่ๆทั้งนั้นเลย ตัวนี้จะเป็นเสื้อคลุมมีเชือกผูกนะคะ นี่ค่ะ 10 ตัวอ่ะมีให้ทั้งหมด 2 เซตสำหรับคลิปนี้เราจัดโปรให้ด้วยนะคะ โปรเสื้อขาวเชิ้ตขาวนะตัวละ 29 บาทชอบตัวไหนก็ทักมาได้เลย ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของเอ๋พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ